คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับคลิปนี้ก็เจอกับลุงเนียงอีกเช่นเคยนะครับ เอาละครับ พรุ่งนี้นะครับหวยก็ออกแล้วสำหรับวันนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายของงวดนี้นะครับ เฉพาะหลักหน่วยบนนะครับ ก็ วันนี้ นำสูตรหน่วยบน มา เสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ซึ่ง สองตัวมาหนึ่งตัวนะครับเป็นสูตรหน่วยบน นะครับ สถิติ เป็นสูตรระยะยาวนะครับเดินมา สิบเจ็ดงวดแล้วนะครับสิบเจ็ดงวด ไม่ใช่น้อยนะครับก็ถือว่าเดินยาวเลยละสูตรนี้นะครับ เอาวิธีการคำนวณนะครับก็ง่ายๆนะครับ ก็จำเอาไว้ให้ดีนะครับ ก็ใช้หลักแสนหนึ่งครั้งบวกหลักหน่วยหนึ่งครั้ง บวกหลักสิบล่างหกครั้ง บวกหลักหน่วยหมุนครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้ง บวกหลักสิบหมุนครั้งที่สอง สองครั้ง บวกหลักหน่วยหมุนครั้งที่สอง สองครั้ง บวกหลักร้อยหนึ่งครั้งนะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้นให้เอาผลลัพธ์มาบวกสามนะครับ ก็จะได้ หลักหน่วยสองตัว หลักหน่วยบนสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับ อ่ะมาดูกันนะครับ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า ห้า หก สาม สิบก็ได้ศูนย์ หก หนึ่ง หก หก สองได้สอง ห้า สองได้ศูนย์ สอง หนึ่งได้สองนะครับ เจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหก สิบหกบวกหกเป็น ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสองเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกสองก็เป็นยี่สิบหกนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือหกบวกสามก็ได้เก้าต่อมาสามตัวบนที่ออกก็คือเจ็ด เจ็ด เก้านะครับหลักหน่วยก็คือเก้า ก็เข้าที่เลขเก้านะครับ งวดต่อมานะครับ แปด หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง หก สิบสองได้สอง หนึ่ง หนึ่งได้หนึ่ง เก้า สองได้แปด เก้า สองได้แปด สี่ หนึ่งได้สี่ แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสองเป็นสิบแปด สิบแปดบวกหนึ่งเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกแปดเป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกแปดเป็นสามสิบห้า สามสิบห้า เอาเอาใหม่นะครับ แปด บวกเก้าเป็น สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวก สองเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวก หนึ่งเป็น ยี่สิบ ยี่สิบบวกแปด ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกแปดเป็นสามสิบหก สามสิบหกบวกสี่ก็เป็นสี่สิบนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือศูนย์ บวกสามก็ได้สามนะครับต่อมาสามตัวบนที่ออกก็คือเจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับหลักหน่วยก็คือศูนย์ ก็เข้าที่เลขศูนย์นะครับ งวดต่อมานะครับ ห้าหนึ่งห้า ศูนย์หนึ่งศูนย์ ห้าหกสามสิบได้ศูนย์ ห้าหนึ่งห้า หนึ่งสองได้สอง แปดสองได้หก หกหนึ่งได้หกนะครับ ห้าศูนย์ไม่ต้องบวกนะครับห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบบวกสองเป็นสิบสอง สิบสองบวกหกเป็นสิบแปด สิบแปดบวกหกเป็นยี่สิบสี่นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสี่ สี่บวกสามก็ได้เจ็ดต่อมาสามตัวบนที่ออกก็คือสามเจ็ดเจ็ดนะครับหลักหน่วยก็คือเจ็ดก็เข้าที่เลขเจ็ดนะครับ งวดต่อมานะครับแปดหนึ่งแปด เจ็ดหนึ่งเจ็ด ห้าหกสามสิบก็ได้ศูนย์ แปดหนึ่งแปด หนึ่งสองได้สอง สามสองได้หก ศูนย์หนึ่งได้ศูนย์ แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกแปดเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสองเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกหกก็เป็น สามสิบเอ็ดนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือหนึ่ง หนึ่งบวกสามก็ได้สี่ต่อมาสามตัวบนที่ออกก็คือแปดเก้าสี่นะครับหลักหน่วยก็คือสี่ ก็เข้าที่เลขสี่นะครับ งวดต่อมานะครับ แปดหนึ่งแปด สี่หนึ่งสี่ ห้าหกสามสิบได้ศูนย์ เก้าหนึ่งเก้า สามสองได้หก ศูนย์สองได้ศูนย์ หกหนึ่งได้หกนะครับแปดบวกสี่เป็นสิบสอง สิบสองบวกเก้าเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกหกเป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกหกก็เป็นสามสิบสามนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสาม สามบวกสามก็ได้หก ต่อมาสามตัวบนที่ออกก็คือห้าหกสามนะครับหลักหน่วยก็คือสามก็เข้าที่เลขสามนะครับ งวดต่อมานะครับ เจ็ดหนึ่งเจ็ด สามหนึ่งสาม สามหกสิบแปดได้แปด ห้าหนึ่งห้า สองสองได้สี่ เจ็ดสองได้สี่ สาม หนึ่งได้สาม เจ็ดบวกสามเป็นสิบ สิบบวกแปดเป็นสิบแปด สิบแปดบวก ห้าเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสี่เป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสี่เป็นสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกสามก็เป็นสามสิบสี่นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสี่ สี่บวกสามก็ได้เจ็ดต่อมาสามตัวบนที่ออกก็คือหก แปด เจ็ดนะครับหลักหน่วยก็คือเจ็ดก็เข้าที่เลขเจ็ด งวดต่อมานะครับ หก หนึ่ง หก เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม หก สิบแปด ห้า หนึ่ง ห้า หก สองได้สอง ศูนย์ สองได้ศูนย์ หก หนึ่งได้หก หกบวกเจ็ดเป็นสิบสาม สิบสามบวกแปดเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกห้าเป็นยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกสองเป็นยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกหกก็เป็นสามสิบสี่นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสี่ สี่บวกสามก็ได้เจ็ดต่อมาสามตัวบนที่ออกก็คือสอง สอง เจ็ดนะครับหลักหน่วยก็คือเจ็ด ก็เข้าที่เลขเจ็ดนะครับ งวดต่อมานะครับ สอง หนึ่ง สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด แปด ห้า สี่สิบแปด หก สี่สิบแปดนะครับ สาม หนึ่ง สาม ห้า สองได้ศูนย์ สี่ สองได้แปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง บวกเจ็ดก็เป็นเก้า เก้าบวกแปดก็เป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสามเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกแปดเป็นยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกเจ็ดก็เป็นสามสิบห้านะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือห้า ห้าบวกสามก็ได้แปดต่อมาสามตัวบนที่ออกก็คือสาม แปด แปดนะครับหลักหน่วยก็คือ แปดก็เข้าที่เลขแปดนะครับ งวดต่อมานะครับสอง หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ หกได้ศูนย์ หก หนึ่งได้หก หนึ่ง สองได้สอง หก สองได้ สอง หก หนึ่งได้หกนะครับ สองบวกแปดเป็นสิบ สิบบวกหกเป็นสิบหก สิบหกบวกสองเป็นสิบแปด สิบแปดบวกสองเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกหกก็เป็นยี่สิบหกนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือหก หกบวกสามก็ได้เก้านะครับ ต่อมาสามตัวบนที่ออกก็คือสาม ศูนย์ เก้านะครับหลักหน่วยก็คือเก้าก็เข้าที่เลขเก้านะครับ งวดต่อมานะครับสอง สอง เก้า หนึ่ง เก้า แปด หก สี่สิบแปดก็ได้แปด เก้า หนึ่ง เก้า สาม สองได้หก หนึ่ง สองได้สอง หก หนึ่งได้หก สองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวก สองก็เป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกเก้าเป็นยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกหกเป็นสามสิบสี่ สามสิบสี่บวกสองเป็นสามสิบหก สามสิบหกบวกหกก็เป็นสี่สิบสองนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสองบวกสามก็ได้ห้านะครับต่อมาสามตัวบนที่ออกก็คือสาม ห้า สองนะครับหลักหน่วยก็คือสองก็เข้าที่เลขสองนะครับ งวดต่อมานะครับห้า ห้า สอง หนึ่ง สอง สอง หก สอง เก้า หนึ่ง เก้า สาม สอง หก สี่ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวก หกเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกแปดก็เป็นสามสิบสองนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสอง บวกสามก็ได้ห้าต่อมาสามตัวบนที่ออกก็คือสาม เก้า สองนะครับหลักหน่วยก็คือสองก็เข้าที่เลขสองนะครับ อ่ะงวดต่อมานะครับ งวดต่อมา ห้า หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ หกได้ศูนย์ สาม หนึ่งได้สาม หนึ่ง สองได้สอง เจ็ด สองได้สี่ เจ็ด หนึ่งได้เจ็ด ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นสิบ สิบบวกสองเป็นสิบสอง สิบสองบวกสี่เป็นสิบหก สิบหกบวกเจ็ดก็เป็นยี่สิบสามนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสาม สามบวกสามก็ได้หกต่อมาสามตัวบนที่ออกก็คือสอง สี่ หกนะครับหลักหน่วยก็คือหก ก็เข้าที่เลขหกนะครับ งวดต่อมานะครับเก้า หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง หก เก้า หก ห้าสิบสี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หก สองได้สอง เก้า สองได้แปด สอง หนึ่ง สองนะครับเก้าบวกหกเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสี่เป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกสองเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกแปดเป็นยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวก สองก็เป็นสามสิบเอ็ดนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือหนึ่ง หนึ่งบวกสามก็ได้สี่ต่อมาสามตัวบนที่ออกก็คือสาม สอง สี่นะครับหลักหน่วยก็คือ สี่ก็เข้าที่เลขสี่นะครับ งวดต่อมานะครับ งวดต่อมา สอง หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สี่ สอง หกได้สอง ห้า หนึ่งได้ห้า เจ็ด สองได้สี่ หนึ่ง สองได้สอง สาม หนึ่งได้สามนะครับ สองบวกสี่เป็นหก หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกห้าเป็นสิบสาม สิบสามบวกสี่เป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสองเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกสามเป็นยี่สิบสองนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสองบวกสามก็ได้ห้านะครับต่อมาสามตัวบนที่ออกก็คือ แปด ห้า สองนะครับก็หลักหน่วยก็คือสองก็เข้าที่เลขสองนะครับ งวดต่อมานะครับแปด หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง สอง ห้า หกได้ศูนย์ ห้า หนึ่งได้ห้า สี่ สองได้แปด สอง สองได้สี่ ห้า หนึ่งได้ห้า แปดบวกสองเป็นสิบ สิบบวกห้าเป็นสิบห้า สิบห้าบวกแปดเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสี่เป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกห้าเป็นสามสิบสองนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสอง สองบวกสามก็ได้ห้านะครับต่อมาสามตัวบนที่ออกก็คือแปด หก ห้านะครับหลักหน่วยก็คือ ห้าก็เข้าที่เลขห้านะครับ งวดต่อมานะครับ เก้า หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง ห้า หก หก สามสิบหก สอง หนึ่ง สอง สี่ สองได้แปด เจ็ด สองได้สี่ เก้า หนึ่งได้เก้า เก้าบวก ห้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหกเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกสองเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกแปดเป็นสามสิบ สามสิบบวกสี่เป็นสามสิบสี่ สามสิบสี่บวกเก้าก็เป็นสี่สิบสามนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสามบวกสามก็ได้หกนะครับต่อมาสามตัวบนที่ออกก็คือสาม ห้า หกนะครับหลักหน่วยก็คือหกก็เข้าที่เลขหก อ่ะทีนี้มาดูงวดนี้กันนะครับงวดประจำวันที่สิบหกเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับจะได้เลขอะไรมาดูกันนะครับ ห้า หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง หก สาม หกได้แปด หนึ่ง หนึ่งได้หนึ่ง หนึ่ง สองได้สอง สอง สองได้สี่ สอง หนึ่งได้สอง ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกแปดเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกหนึ่งเป็นยี่สิบ ยี่สิบ บวกสองเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสี่เป็นยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกสองก็เป็นยี่สิบแปดนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือแปดนะครับ บวกสามก็ได้หนึ่งนะครับ นี่เป็นงวดประจำวันที่สิบหกนะครับ เดือนกันยานะครับ หกแปดนะครับ หลักบน หลักหน่วยบนนะครับ สองตัวมาหนึ่งตัวที่คำนวณได้ก็คือ แปดและก็หนึ่งนะครับท่านผู้ชมก็ นำไปพิจารณาดูนะครับชอบก็แคปเอาไว้นะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังค์ใช้นะครับสวัสดีครับ